สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดเกี่ยวกับระบบ Memory Skill นะครับ ซึ่ง Memory Skill นี้จะเป็นสกิลพิเศษนะครับที่นอกเหนือจากพลังโจมตีทั่วไปของ Digimon นะครับโดยสกิลเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะครับหลักๆก็คือ Memory Skill แบบพลังโจมตี Memory Skill แบบพลังป้องกัน และ Memory Skill แบบสนับสนุนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ระบบ Memory Skill จะมีการใช้งานยังไงนะครับ การหาซื้อ Memory Skill นะครับ เราจะต้องทำการซื้อจากไอเทมมอลนะครับ โดยเข้ามาที่ร้านไอเทมนะครับ มาที่ Digimon แล้วก็มาที่พิเศษอื่นๆนะครับ แคปซูล Memory Skill 1 ชิ้นนะครับ จะสุ่มมาได้ 1 สกิลด้วยกัน และในแต่ละสกิลเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ระดับด้วยกัน นะครับ จะมีขั้นต่ำ ขั้นกลาง และขั้นสูง ซึ่ง ขั้นต่ำจะใช้สำหรับ Digimon Level 30 ขึ้นไป ขั้นกลางจะใช้สำหรับ Digimon Level 50 ขึ้นไป และ ขั้นสูงจะใช้สำหรับ Digimon Level 70 ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสกิลแต่ละแบบจะมีสกิลอะไรให้ใช้งานกันบ้าง แล้วก็ สกิลแต่ละขั้น จะมีผลยังไงบ้างนะครับ ดูตามรูปภาพเลยครับผม ก็พวก